สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับวันนี้เรามาชมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับตะกรุดทองคำ ฝังตะกรุดทองคำครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ก็ ท่านเกิดในยุครัชกาลที่หนึ่งครับ แล้วก็ท่านมรณภาพปีพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ดครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ก่อนที่ท่านจะมาอยู่วัดเครือวัลย์ท่านอยู่วัดปากทะเลก่อนครับ เรามาชมพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ตะกรุดทองคำครับจะมีตะกรุดหนึ่งดอกสามดอก สิบเก้าดอกครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เราเอาเป็นหนึ่งดอกก่อนเนาะ เรามาชมการเปลี่ยนแปลงตะกายธรรมชาติเอ่อ ตามธรรมชาติหรือความเก่า ภาพเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูธรรมชาติความเก่า หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เรามาชมตะกรุดหนึ่งดอกก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ใครเข้ามาแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับอาจารย์สมศรี พระเบญจภาคีครับ Official ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเรามาดูการเปลี่ยนแปลงตะกายภาพหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ และนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านครับฝังด้วยตะกรุดทองคำแท้เห็นคราบเก่าๆไหม เห็นคราบรักเก่าๆไหม นะเรามาดูคราบรักเก่าๆครับเราจะดูยังไงครับพระร้อยกว่าปีครับ เอาเป็นว่าหลวงพ่อแก้วท่านสร้างก็ ในยุคเดียวกับสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีครับ เอาเป็นว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีขึ้นครับดูความเก่าดูธรรมชาติฮะ ของการยุบการเหี่ยวการย่อน แล้วรักเก่าๆครับ อันนี้จะเป็น รักน้ำเกลี้ยงด้วยครับที่มาทา แล้วเขาจะมีการหลุดล่อนดูธรรมชาติดูความเก่า ดูการปริการยุบการเหี่ยวการย่อนครับ เราต้องดูธรรมชาติความเก่าให้เป็นครับแล้วเราจะได้พระแท้ขึ้นคอครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำแท้ครับหนึ่งดอก อันนี้จะเป็นผงเนื้อว่านครับแล้วก็ทาด้วยรัก น้ำเกลี้ยงครับหนาๆเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจพิมพ์ทรงครับพระแท้เราดูแค่ความเก่าและธรรมชาติคำว่าเก๊เก่ามันไม่มีครับ พระก่อนปีพศสองพันห้าร้อยครับผมเชื่อว่าไม่มีใครสร้างพระเก๊ครับ เขากลัวบาปกรรม และเขาไม่มีโซเชียลด้วย แล้วเขาสร้างพระเก๊ขึ้นมาแล้วเขาจะไปขายใครครับพระแต่ละเกจิครับที่เขาสร้างสมัยก่อนครับ เขาสร้างเพื่อให้ ญาติโยมครับ ไปทำบุญแล้วก็เขาจะแจกด้วยพระครับ เขาไม่มีการซื้อขายพระด้วยครับใครอยากได้พระก็ไปทำบุญที่วัด ก็จะได้การแจกครับ เขาไม่มีการซื้อขายพระถ้าซื้อขายพระเขากลัวบาปฮะเขายึดหลักคุณธรรมพระพุทธศาสนาคนสมัยก่อน เห็นไหม ดูการยุบการเหี่ยวการย่อนครับ ดูคราบลักเก่าๆอันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำแท้บางๆเขาม้วนแล้วก็จะ เขาจะตอกเข้าไปครับแล้วก็จะมีรอยปริครับนี่คือธรรมชาติความเก่า อ่ะเรามาดูอีกองค์ครับ องค์นี้ก็ ฝังตะกรุดทองคำด้วยครับ ดูธรรมชาติความเก่า อันนี้ก็ทารักยางไม้ทั้งองค์ครับ แบบนี้เขาเรียกว่ารักน้ำเกลี้ยงจะออกแดงๆหน่อย ดูคราบความเก่าครับ คำว่าเก๊โรงงานปิดประตูเก๊โรงงานเลยครับ ปิดประตูเก๊โรงงานเลยครับ พระพิมพ์เหมือนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ก็จะมีสร้างอยู่สามเกจิครับ ก็จะมีหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ ซึ่งเป็นศิษย์ของพระ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ แล้วก็จะมีหลวงพ่อถันฮะวัดเครือวัลย์ แต่สร้างหลังหลวงพ่อแก้วครับ หลวงพ่อปานก็จะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบกว่าๆครับ หลวงพ่อถันก็จะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่าๆครับ แล้วความเก่ามันจะไม่เหมือนครับ แต่พิมพ์ทรงอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ฮะ ความเก่าจะไม่เหมือนครับ แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ความเก่ามันจะธรรมชาติอะร้อย ร้อยกว่าปีอะนะ อืม เห็นไหม ดูตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับ ดูธรรมชาติความเก่าให้เป็น อ่ะ เรามาดูการยุบการเหี่ยวกันด้านดูความ เห็นปะ ถ้าเจอผิวเรียบตึงนะ เอาเป็นว่าไม่ลูกศิษย์ของท่านสร้างก็อาจจะเป็นพระโรงงานสร้างก็ได้ครับ เราต้องดูให้ดีครับ ดู ธรรมชาติให้เป็นครับ เรามาดูตะกรุดสามดอก พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ดูครับ การยุบการเหี่ยวการย่น เขาต้องมีครับ ถ้าผิวเรียบตึงและเรียบร้อยครับ ดูคราบรักต้องเป็นย่นย่น บางทีก็ไม่มีย่นก็มีนะ คือธรรมชาติความเก่าครับ เราดูความเก่าให้เป็นคราบรักเก่าๆ แล้วเราจะได้พระแท้ขึ้นคอ เนี่ยการพิจารณาพระดูความเก่า เราดูให้ความเก่าให้เป็นธรรมชาตินะ และความเก่าที่ไม่เป็นธรรมชาติก็คือเป็นพระโรงงานที่ทำฮะ เขาก็ทำให้มันเก่าแหละ แต่มันไม่เป็นธรรมชาติฮะ เห็นไหม การยุบการเหี่ยวการย่น และองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อผงคุกรักครับ จอดำๆเนื้อผงคุกรักเลยครับ หรืออาจจะเป็นเนื้อว่านผสม ผงคุกรักครับ เห็นไหม เขาต้องมีธรรมชาติความเก่าแบบนี้ ตะกรุดทองคำอ่ะ มาดู มาดูตะกรุดทองคำสิบเก้าดอกครับ นับจากนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับ ตะกรุดทองคำสิบเก้าดอกครับ กล้อง iPhone ทำไมเป็นอย่างนี้ เวลาซูมเข้าใกล้มันจะไม่ค่อยชัด ผมก็งงเหมือนกันนะ เห็นไหม ดูธรรมชาติดูความเก่าครับ ดูการยุบการเหี่ยวการย่นฮะ ดูธรรมชาติให้เป็นฮะ ตะกรุดทองคำสิบเก้าดอกครับ ถ้าเป็นเนื้อโลหะจะไม่เหลืองแบบนี้ครับ นี่คือธรรมชาติเนื้อทองคำเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฮะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือทารัก ยางไม้ทั้งองค์ครับ พอถึงเวลานาน หนึ่งร้อยสี่สิบปีขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีการยุบการเหี่ยวการย่อนฮะ เห็นไหม ดูธรรมชาติ ดูธรรมชาติการยุบการเหี่ยวการย่อนฮะ ของคราบลัก ดูข้างหลังครับ เนี่ยแบบนี้เก่าไหมพี่ เก่าไหม แต่ถ้าเป็นผิวเรียบคราบรักแบบใสๆแบบนั้นฮะ พระไม่ถึงยุคครับ ไม่ถึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ฮะ เห็นไหม เราต้องดูธรรมชาติให้เป็นครับ พระแบบนี้เก่าจริงไหม เนี่ยถ้าใครเจอแบบนี้นะเช่าได้เลยครับ พระที่ถึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์โดยอัตโนมัติฮะ เห็นไหม ดูคราบลับเหี่ยวๆครับ ย่นๆครับ ตะกรุดเก้าดอก เอ้ยสิบเก้าดอกครับ เห็นพื้นไหม พื้นเขาจะไม่เรียบครับ มีการยุบการเหี่ยวกันย่อนนะครับ เนี่ย พระแบบนี้ถึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์โดยอัตโนมัติกับตะกรุดทองคำแท้ สิบเก้าดอก ถามว่าแบ่งปันไหมแบบนี้ครับ แบ่งได้แต่ราคาจะเจ็ดหลักครับ ราคาจะเจ็ดหลักครับ แต่ถ้าดอกเดียวแค่หกหลักพอ สามดอกก็น่าจะประมาณ นะแล้วค่อยคุยกันเนาะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ เรามาศึกษา พระเก่าด้วยกันครับ อย่างเช่นผมจะเน้นสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีครับ แล้วผมชอบพระเก่า พระก่อนปีพศสองพันห้าร้อยครับ ผมจะชอบศึกษาอย่างเช่นปู่ทิมวัดทหารไร่ พ่อปานวัดบางลำโพ พ่อแก้ววัดเครือวัลย์ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เดี๋ยวสักวันผมจะ นำ เม็ดประคำปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาให้เพื่อนทุกท่านได้ชมครับ ดู ความเก่าดูธรรมชาติเราจะดูยังไงครับ คอยฝากกดติดตามผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปพยายามลงทุกวันครับวันละคลิปวันละคลิป ฝากกดติดตามด้วย ไว้ด้วยครับ อาจารย์สมศรีครับ พระเบญจภาคี Official ครับ ผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันนี้ผมจะได้ไลฟ์สดใน YouTube ด้วยเนาะ ฝากกดติดตามไว้ครับ ฝากกดติดตามไว้ เรามาศึกษาร่วมกันครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องแพงครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องแพง ขอให้เราดูเป็นครับ ขอให้เราดูเป็น แล้วก็ จุดสุดท้ายก็คือผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ฮะ ผมเล่นพระคือการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ ใคร ได้พระจากผมไปครับ ผมกล้าให้ไปตรวจเช็คเอ่อผมกล้าให้ไปตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกด Subscribe กดติดตามไปด้วยครับอ่ะเดี๋ยวท่านจะไม่พลาดคลิปที่เด็ดๆครับมา วันนี้ก็ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ